รู้เปล่าว่าเด็กที่ขี้วีน toxic พูดจาไม่ดีใส่คนอื่นน่ะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเหยื่อนะเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก และคนที่ช่วยเหลือเขาได้ ง่ายที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ของเขาเคยเจอแม่อยู่คนนึงเขาลูกเขาเป็นนักกอล์ฟเว้ย เออแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอตีกอล์ฟไปแล้วมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างทั้งที่ตอนซ้อมมาซ้อมมาดีมาก แม่นะด้วยความรักลูกนะเข้าไปให้กำลังใจ ทำนองที่ว่าเออเพื่อนคนนั้นเขาซ้อมมานะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กวีนใส่คุณพ่อคุณแม่ วีนใส่คุณแม่อย่างมากทั้งที่แม่จริงๆทุ่มเทกับลูกมากมายนะแม่ก็เสียใจแล้วมาปรึกษาว่าทำยังไงลูกเป็นแบบนี้ สิ่งที่ผมได้ยินเลยนะก็คือว่า จริงๆแล้ว อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าจริงๆที่ลูกดุหรือวีนใส่พ่อแม่ มันเป็นเสียงของความร้องขอความช่วยเหลือ เด็กต้องการความช่วยเหลือ ผมไม่รู้หรอกนะว่าเด็กคนนี้ต้องการความช่วยเหลือยังไงแต่ผมแนะนำไปแบบนี้เว้ย ผมแนะนำว่าให้ฟังลูกให้มากขึ้น ทุกๆประโยคที่ลูกพูดมันมีข้อความระหว่างบรรทัด ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ คุณจะช่วยลูกคุณได้เพราะในโลกนี้ ไม่มีใครช่วยลูกคุณได้ ดีเท่ากับตัวคุณเอง